กุ้งมาแล้ว เพลินหนูฟีดอุ้ยโอ้ยวันนี้เป็นไรอ่ะ โอ้ยเคสวันนี้หนูฟีดไว้หนูฟีดไว้พี่นะคะ กุ้งเพิ่งมาส่งเมื่อวานแล้วหนูก็ทยอยส่งลูกค้าเมื่อวานอุ้ยเจ็บ แป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะแป๊บนึง เพิ่งเข้าวงการ อาจจะดูไม่โปรแต่จริงใจค่ะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะ อืม แป๊บนะจดเองงงเอง แป๊บนะ พันห้าป่ะวะ ใช้ โอเค แป๊บนะ ไซส์อันนี้น่าจะเป็นไซส์ของสามตัวโล อันเนี้ย สามตัวโลพี่ ฝน <laughs> ขาดทุนไปแล้วเมื่อวานไม่เป็นไร อย่างน้อยฝนก็ชอบกินกุ้ง อันเนี้ยไซส์สามตัวโล พันห้า แต่ถ้า เอาประมาณ สามโลขึ้นไป อาทิตย์ละห้าโลหรือสามโลห้าโลเนี่ย ขายพันสาม แล้วถ้าเป็นร้านอาหารมาดิวกับฝนเอาเยอะๆลดได้อีกนะ อันนี้เอาคนธรรมดาก่อน <laughs> เอาห้าโลให้รอด อันนี้กุ้งเกรด A นะพี่ หนูไม่ได้สั่งเกรด B มาย้อมแมว บางเพจเห็นหนูเข้ามาในวงการกุ้ง อวดรู้กับหนูซะเยอะเลย นะคะ เนี่ยนางราคานี้ไอ้ได้นี่นะอย่างนี้นี้นี้เขาต้องเอาราคานี้น้องแต่อันนั้นพอหนูไปสืบรูปจริงๆมันเป็นของเกรด B นะคะเขาเอาเกรด B มาขาย เขาก็เลยขายถูกกว่าในราคา เก้าร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ นั่นคือเกรด B หนู ชอบอะไรที่มันดีๆ และขายได้ชัวร์ๆหนูขายเกรดเดียวพี่ หนูขายเกรด A นะคะ ก็นี่แหละค่ะพี่ เกรด A นะพี่จำไว้ คำว่าเป็นแม่ค้าเนี่ยแม่งต้องขายทุกเกรดแต่สำหรับฝนฝนปวดหัว ขนาดกิโลอะยังชั่งไม่เป็นเลย <laughs> คืออย่างหนูเนี่ยนะไอ้ที่ต้องมาเกรด บี เกรด ซี อะไรคือฝนไม่เอานะรู้ป่ะ ฝนชัวร์ๆเลยจริงใจเลยฝนขายแต่เกรด A เนี่ย สามตัวโลสี่ตัวโลสองตัวโลสองตัวโลเนี่ยพยายามไม่เอารับมาเอาเป็น pre-order สามตัวโลเนี่ยอ่ะบางทีลูกค้าสั่งมา เอ่อรวมยอดออเดอร์มาห้าโลฝนก็สั่งเพิ่มอีกสองโล เอาไปกินเองเพราะฝนมีความรู้สึกว่าฝนชอบกินหัวกุ้ง สำหรับคนที่ชอบกินหัวกุ้งฝนอะชอบกินหัวกุ้งมากกว่าตัว นะคะแต่กินตัวได้ไหมกินได้นะคะแล้วฝนก็นะ ชอบมันกุ้งมาก แล้วการันตีเลยค่ะว่ามันกุ้งหอมมากพี่ ฝนไม่รู้นะว่าพี่เอากุ้งอ่ะพี่ไปกินอะไรกันยังไงบางคนก็จิ้มน้ำจิ้มอย่างเดียวก็ดีมันไม่อ้วน แต่ฝน <laughs> ฝนล่อหุงข้าวเป็นหม้อฝนถึงได้ซึมทั้งวันไงพี่เพราะฝนกินมันกุ้งแม่งทั้งวันเลยคือกะแบบเฮ้ยเออเข้าทางคือเรากินไปด้วยเราขายไปด้วยเราเราปล่อยลูกค้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยโทษทีนะในแอปนี้มันจะ sensitive ห้ามพูดคำว่าขายเอาเป็นว่ารู้กัน นี่คือไซส์สองตัวโลนะคะพี่พันห้านะคะราคาไม่รวมจัดส่งสามตัวโลเท่าไหร่พันห้าค่ะพี่แต่ถ้าพี่เอาอย่างเช่นอโปปีใหม่อย่างเงี้ย หนูลดให้พี่ได้พันสาม ต่อหนึ่งกิโลนะ จากพันห้า ต่อหนึ่งกิโลใช่ เนี่ยอย่างราคาร้านอาหารมันก็จะ drop ลงมาเรื่อยๆแต่ไอ้ที่พอมันเห็นหนูโพสต์ปุ๊บเนี่ยเนี่ยน้องอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ราคาส่งหรอกหนูเนี่ยเนี่ยดูพี่อะไรอย่างเงี้ยพอหนูก็เสียใจนะกูเพิ่งเข้าวงการกุ้งเมื่อวานมึงจะอะไรกูโดนแล้วเหรออะไรเงี้ย แล้วหนูก็ไปเอารูปเนี้ยไปอยู่ในไปถามพี่ผู้รู้เลยนะคนนำเข้าเลยเขาบอกว่ามันเอาเกรดบีมาเนี่ยรูปผมส่งให้มันอะไรอย่างเงี้ยเมื่อสมัยหลายปีที่แล้วผมก็เลยเออมั่นใจไว้ เนี่ยแหละค่ะพี่ อะไรนะผมเป็นลูกค้าได้ไม่ได้เลยแกกุ้งอย่างเราหรอ แล้วพี่แพ้หนูไหมอ่ะพี่แพ้กุ้งไม่เป็นไรนะพี่แพ้หนูก็ได้ <laughs> เนี่ยพี่ปีใหม่อ่ะพี่ซื้อไปฝากอ่ะคนข้างบ้านรักแต่หาเลยนะ จริงๆพี่ไม่ต้องกินกุ้งพี่ถ้าพี่แพ้กุ้ง พี่ซื้อไปให้คนแถวบ้านข้างบ้านหรือคนสนิทเนี่ยเป็นของขวัญอย่างดีเลยพี่ใช่วันนี้เชื่อไหมหนูนะ ส่งของไป ส่งของไปฝนก็เอากุ้งติดไม้ติดมือไปฝากเพื่อนอยู่เหมือนกันนะ เขายิ้มยิ้มแป้เลยพี่คือมันซื้อใจอ่ะเป็นฝนโผแม่งพอมาเห็นแบบนี้เอามาฝากกูต่อให้เป็นของสดนะ มันคือลาภปากพี่ จริง นี่ค่ะ ถ้าพี่สนใจทักมาได้นะคะ อันนี้ไซส์สามตัวโลพี่โทษทีหนูต้องดูโพย <laughs> ใช่สามตัวโลเกรดเอ เอ นะคะ เอ ค่ะพี่ไม่ใช่ บี นะ ย้ำหนูไม่เอาเกรด บี มาขายในกรณีโดนขัดแข้งขัดขาหนูรู้วงการพวกนี้แม่งคู่แข่งเยอะหนูก็เพิ่งจะเข้าในวงการนี้ก็แบบว่าแล้วแม่งเงียบไปไปส่งลูกค้าไม่ได้คิดค่าส่งไม่ได้คิดค่าโฟมไม่ได้คิดค่าแพ็ค นี่กูได้อะไรวะแต่ไม่เป็นไรได้ประสบการณ์เรารู้ละ เออตอนนี้เริ่มรู้แล้วค่ะใช่ใหญ่มากสำหรับคนที่ชอบกินมัน อืม รับรองสะใจนะคะ นี่ค่ะพี่ใช่พันห้าสามตัวโลพี่เนี่ยสามตัวโลบางทีมันก็จะมีขีดเกินนิดๆเอ่อขีดเกินอะไรอย่างเงี้ย ก็นิดๆก็ไม่ได้คิดอะไรเขาบอกว่าให้คิดนะเดี๋ยวฝนขาดทุนฝนก็ไม่เป็นไร เอาให้เขาสั่งไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่เจ็ดตัวโลนี่ค่ะพี่ นะคะ เจอกุ้งตัวโลไม่มีค่ะพี่อันนี้กุ้งบังกลาเทศนะคะไม่ใช่กุ้งพม่า อินเดียค่ะ ใช่ อินเดียนะคะ ถ้าพี่จะบอกว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่าเป็นกุ้งอินเดียเดี๋ยวพี่รอวันใดวันหนึ่งหนูขายกุ้งแล้วหนูขายดีมากๆเดี๋ยวหนูจะมีผัวเป็นอินเดียค่ะ ใช่ เดี๋ยวหนูจะหาผัวเป็นอินเดียไปเลย นะพี่จะได้เชื่อเออไม่เคยเห็นนี่ไงพี่ นี่ไงแขนหนู สามตัวโลค่ะพี่ราคาพันห้านะคะแต่ถ้าพี่เอาสามโลขึ้นไปอ่ะบอกหนูเลยนะพี่หนูลดให้พี่เหลือโลละพันสาม แล้วมันปิ้นปิ้นพี่หนูอยากจะกินมันให้พี่ดูนะแต่ปรากฏว่าหนูเหลือตัวสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวหนูไม่มีกิน หนูก็เลยใช้ตัวสุดท้ายเนี่ยมาไลฟ์สดขายของ ใช่สดสิ หนูอยากจะกินให้พี่ดูพี่ดูในวิดีโอย้อนหลังแล้วกันของมันแพง ใช่ สดค่ะ สวัสดีค่ะอ๋อ สนใจทักมาได้นะคะพี่ขา อันนี้สามตัวโลไซส์สามตัวโล พันห้า ถ้าพี่เอาสามโลขึ้นไปหนูคิดพี่โลละพันสาม นะคะ <laughs> นี่นะคะพี่สด <laughs> คุณกาย <laughs> นี่หนูเทียบกับหน้าเนี่ยพี่ก็น่าจะรู้นะ กุ้งมันไม่ใช้แอปนะพี่อันนี้กุ้งจริงพี่ นะคะ นี่ค่ะ มันส่งยังไง ถ้าพี่ไม่ไกลมากหนูก็ขับไปให้พี่เองเนี่ยแหละเออพี่ก็ให้น้ำมันคือคือเรียกรถมารับได้ค่ะพี่ เรียกรถมารับเถอะ นะ นะคะ ใช่ของขวัญปีใหม่ work อยู่พี่ ถ้าพี่แพ้กุ้งนะ เป็นของฝัน work เลย รับรองชอบ happy เจอไซส์นี้เข้าไปใครๆก็ happy นะคะ นี่ค่ะพี่ <laughs> อย่าให้เจอ อย่าให้หนูต้องไปส่งดอนเมือง หนูขอร้องวันนี้หนูเข็ด อุ้ย นี่นะคะ สามตัวโล โทษทีพอเมื่อวานของมาส่งปุ๊บฝนก็น็อก freeze ไว้เลย มันก็เลยแข็ง นะคะ จะให้ดูหุ่นสวดทรง มันยังมันยังมันยังง้างไม่ได้นะคะ ตัวนี้ตัวแพง เลยทำอะไรยังรีวิวอะไรไม่ได้เยอะ อืม ใช้ได้เลยนะคะ อ๋อกลิ่นหมูไม่ต้องห่วง อ่า โอเค อืม นี่ค่ะพี่ ไปด้วยเลย พี่เอากุ้งให้รอดก่อนพี่ เอากุ้งให้รอดก่อนนะ <laughs> ไออย่างอื่นเราค่อยว่าทีหลัง มีกุ้งกับไส้กรอกอีสานนะคะพี่ กุ้งนะคะ อันนี้ที่ฝนถือนะคะพี่ที่ยอดฮิตที่สุดคือไซส์สามตัวโล ราคาพันห้านะคะ ส่วนไส้กรอกอีสานนะคะพี่เราจะนะไส้กรอกอีสานโลละสามร้อยยี่สิบบาทนะคะ มีแบบเปรี้ยวแล้วก็ไม่เปรี้ยวนะคะพี่แม่งเยอะจังเลยเดี๋ยวแป๊บนะ ฝนถึงบอกไงถ้าฝนไม่จำเป็นฝนไม่ค่อยขายอาหารนะรู้ป่ะ ถ้าถ้าจำเป็นถ้าเลือกได้นะจะไม่เลยแต่แต่ไหนๆมันมาแล้วมันก็ต้องเอานะนะนี่นะ กุ้งค่ะพี่ กุ้งไซส์หนวดมันก็เนอะแม่ จะตัดหนวดก็ไม่ได้ เดี๋ยวมันไม่สวย อ่ะ อันนี้กุ้งคือไซส์สามตัวโล ไซส์สามตัวโล ราคาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ แต่ถ้าเอาสามโลขึ้นไปคิดโลละหนึ่งพันสามร้อยบาท แต่ถ้าเป็นเจ้าของร้านอาหารเปิดร้านอาหารอยากได้ไซส์ แบบนี้ถูกกว่านี้สั่งหลายๆโลนะคะ ราคา จิบจิบมากนะคะ ทำให้ได้นะคะ นี่แหละค่ะพี่ แล้วอันนี้ไส้กรอกอีสานมีแบบเปรี้ยวแล้วก็ไม่เปรี้ยวนะคะ ถ้าเป็นแบบไม่เปรี้ยว คือเวลาชั่งเนี่ยฝนจะชั่ง ตามเนื้อไอ้นี่เลย แต่ถ้าแบบอันนี้แบบไม่เปรี้ยวใช่ไหมเวลามันชั่งมันก็จะหนักๆหน่อย มันก็จะได้ประมาณสิบห้าลูก นะคะ เพราะมันไม่ได้โดนการอบแดด แต่ถ้าแบบเปรี้ยวมันก็จะได้ประมาณสักสิบเจ็ดลูกนะคะ ตามนี้ไส้กรอกอีสานหมูนะคะ มีแบบเปรี้ยวแล้วก็ไม่เปรี้ยว ส่วนกุ้งนะคะ มี เอ่อ สามตัวโล ราคาพันห้าร้อยบาทพี่ ถ้าพี่จะสั่ง พี่สั่งมาได้เลยนะ พี่สั่งมาตอนนี้เลยพี่ เพราะช่วงนี้ <laughs> หนูกำลังร้อนพี่ หนูร้อนมากเลย และอย่างหนึ่งกลัวจะไม่มีเวลาทำงาน ไม่ใช่เลยนะ อยากไปเที่ยว <laughs> ไอ้หลังยี่สี่ยี่ห้าเนี่ย พอมันงานซาซาปุ๊บใช่ป่ะ เห็นเขาเที่ยวก็อยากเที่ยว เพราะฉะนั้นถ้าพี่จะสั่งเนี่ย สั่งมาได้เลย เอาตอนนี้เลยพี่นะ ก่อนที่ร้านทุกอย่างเขาจะปิดกันหมดนะคะ นั่นแหละค่ะพี่ เป็นไงคะ เวฟได้ไหมได้ค่ะพี่ขอให้สุกไว้ก่อนนะคะ แต่จริงๆอ่ะพี่ไปซื้อหม้ออบเด็กกำลังดีเลยนะเนี่ยฝนก็ไปถอยมาไม่ถึงหนึ่งพันพี่ หม้อเออหม้ออบไส้กรอกอีสานมันอบได้สารพัดเมนูนะคะ นั่นแหละค่ะ ห้ามพูดว่าบาปอ๋ออ๋อ อ๋อห้ามพูดบาปจริงเหรอ จริงปะเนี่ยตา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 ย วันนั้นก็โดนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มันต้องกดลงกดลงแล้วไลฟ์ใหม่แป๊บแป๊บแป๊บอุ้ยขอบคุณที่เตือนขอบคุณมากเลย เอฟ ซี วันนั้นนะฝนก็นึกในใจทำไมฝนไลฟ์ไม่ได้วะ อ่า แป๊บหนึ่งนะถ้าใครอยากจะดมกลิ่นก็นี่นะคะสั่งกุ้งไปสั่งไส้กรอกไปรับรองกลิ่นเหมือนฝนเปียบเลยพี่ฟังนะพี่ มันไม่ติดตะกร้าไม่เป็นรหัสยังเข้าไม่เป็นเลยถึงบอกเลยไงอย่าไปทำอะไรกับไอ้ช่องนี้ถ้าช่องนี้มันเป็นอะไรไปนะฝนเข้ารหัสไม่ได้นะรู้ว่าไอ้นี่ก็หนวดหนวดเฟิร์มมากแป๊บนะ อุ้ยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่กดแล้วออกออกเพราะว่ามันจะมันจะ save save แป๊บนะ